ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ สิบ ส.ค หกสิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ในกลุ่มดีร่วมกับทีมแกร่งอย่างบราซิลและญี่ปุ่นที่คว้าอันดับสามและอันดับสี่จากหนที่แล้วนอกจากนี้ยังมีตูนิเซีย ชิลีและบัลแกเรียเรีย หลังผ่านการแข่งขันสองนัด ทีมสาวไทยมีผลงานชนะหนึ่งและแพ้สองนัดมีสามคะแนนโดยเกมล่าสุดพ่ายให้กับบราซิลไปแบบขาดลอย ศูนย์ถึงสาม เซตทำให้สถานการณ์ในกลุ่มดีทีมไทยรั้งอันดับสี่ของตารางคะแนนยังมีลุ้นเช้ารอบ สิบหก ทีมในอีกสองเกมที่เหลือ ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกกลุ่มดี อันดับหนึ่ง บราซิลชนะสามแพ้ศูนย์นัดเก้า คะแนน อันดับสอง ญี่ปุ่นชนะสามแพ้ศูนย์นัดเก้า คะแนน อันดับสาม บัลแกเรียชนะหนึ่งแพ้สองนัดสี่ คะแนน อันดับสี่ ไทยชนะหนึ่งแพ้สองนัดสาม คะแนน อันดับห้า ชิลีชนะหนึ่งแพ้สองนัดสอง คะแนน อันดับหก ตูนิเซียชนะศูนย์แพ้สามนัดศูนย์ คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีจะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ ห้าถึงหก จะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับแทน